ก็จะตัดเหล็กนะครับ เอฟ ซี นะฮะมาก็ ทำตัดเหล็กเลยนะฮะ แต่ต้องเล็งก่อนนะครับอันดับแรก
เหยียบ
เล็งนะครับ
ต้องเล็งไว้ก่อน
เล็งเล็งนะฮะ
แน่นแน่แน่นแน่นะ
ต้องแน่นๆก่อนนะครับ วิธีการของช่างวางนะครับ <laughs> ลุงวางกกอกนะ ต้องเล็งก่อนใช่ไหม
ต้องเล็งก่อน
ลุยนะครับได้แล้วเริ่มแล้ว เอานะครับเอาเอานะครับ จะได้ไหมนะฮะ
คือระบอก เหยียบไว้ครับผู้
เหยียบไว้ก่อน
โอ้ยเห็นยังไงนึกว่าเนี่ย
ครับสวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ อ่า มาพบมาพอกัน อี พี นี้นะครับ อ่าครับผมนะฮะเราก็ งานนะครับที่
มาแค่ประมาณสิบกว่านาทีงานคืบหน้าเป็นอย่างมากเลย
เกือบแล้วบ่
จ่ายมาเลยธรรมดา
เย็นเลยนะ
อ๋อลุงบุกน้อง
เย็นมาลุงว่ะ
ขึ้นมาเลย
จอย
นี่พิชิตตามหาหมีนะครับ ก็เลยไม่ได้มา
โอ้ยังยังหาเส้นไม่เจอป่ะครับ
เพิ่นไปตามหาเส้น
เสียเส้นเด้
เสียเส้นเนาะ
เสียเส้น
เสียเส้น
เส้นเสียเส้นเสีย ก็ไปตามหาแล้ว
เมื่อเมื่อ เมื่อวานทำหูฟังหายอันนึงครับถ้าใครเห็นครับ เก็บมาให้หน่อยเด้อ หูฟังสีขาวๆแล้วครับ
เบิ่งแบบไหน
เป็นอะไร มันมันมันตก
เออผมเห็นหูฟังแบบนี้อันนึงอ่ะเป็นกล่องแบบนี้สี อยู่เป็นกล่องแบบนี้แหละไม่รู้ของใครผมเห็นตั้งนานแล้วอยู่ที่รถไฟฟ้าผมอ่ะ
ของผมนี่แหละ หายไปสักสามอันละ
มันเป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วข้างในมันมี
หูฟัง
ผมยังไม่ได้เปิดได้เป็นกล่องหูฟังอ่ะ
พี่เหยียบขอบประตูได้ไหมของผมของผมนี่แหละพี่หายไปผมซื้อใหม่ตลอดเลยผมหาไม่เจอ อันนี้ก็ซื้อใหม่นี่ดิ
ผมเห็นอยู่นะอยู่ที่รถ เอ ที วี ผมมั่งเห็นไอ้มนออกเมื่อเช้าเนี่ย
เดี๋ยว
แต่เห็นนานแล้วนะมันเห็นนานแล้วล่ะเป็นเดือนแล้วล่ะ
ของผมหายไปสามกล่องแล้ว
ผมมาถามอายุของใครของใครหาย
ครับ เออ ของผมนี่แหละพี่ ผมหาผมมันหล่นจากกระเป๋านี่แหละ
ยังไงสายชา
<laughs>
อาจจะแม่
เป็นเป็นสีขาวเหมือนกันดีกว่า
ครับผม
เนี่ยใช่แล้วนะ
นี่แหละ
ผมว่าอยู่ของใครโดนหายเพราะว่าผมไม่ได้นั่นไงเพราะผมไม่เคยใช้แบบนี้
ของผม ของผม
ของผม
ไม่ใช่ ของผมผมซื้อสามอันละหายตลอดเลยซื้อใหม่
เอาปกติมันมาเป็นคู่ไม่ให้เหรอ
มันจะเป็นคู่นั่นแหละ แต่ว่าผมซื้อซื้อซ้ำสามรอบแล้วเพราะว่า
ว่า
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ต้องถามเพื่อนๆบางทีมันหล่นหายบางทีเป็นเป็นหล่นอย่างนี้เลย ผมก็ถามว่าของใครไม่มีใครบอกว่าบอกว่าไม่มีของใครใช้
นี่แต่ผมในไทยคนเดียว
เหรอผมว่าเป็นของ เอฟ ซี
อันนี้คือซื้อใหม่ล่าสุดเพราะว่านี่แหละเดี๋ยวหายไม่ได้เลย เพราะว่าไอ้ของเนี่ยคือตัวชาร์จของมันคือถ้ามันหายผมก็ต้องซื้อใหม่
ใหม่
ผม
ทำบ้าน
พร้อม
ของอดิศรชลบุรี
เกิดติดตั้ง
ใช้ชแนล ก็ สอน
น่าจะเป็นบ้านหลังแรก
เด้อนะครับแล้วก็ลุงว่าง
โอ้โหตอนนี้เราใช้เสาเยอะ
ชาแนลก็ใช้บ้านนอก
ยิ่งหักมุมเยอะยิ่งใช้เสาประคองเยอะ
นี่คือไอเดียที่อยากได้แบบนี้ใครเลยจัดให้คนเชื่อมอย่างเดียวเลย นี่ ได้ลูกคนตัวแล้วกัน โอ้ย
จริงๆอะถ้าโอ้ต้องบุกข้างในข้างในอีกเนาะ บุกข้างในอีก
เด็กเรือจะได้มาแต้มมาเนาะ หักมุมไปหักมา
ใช่ข้างในมันต้อง คำนวณรอยต่อว่ามันแผ่นมันเมตร กว้างเท่าไหร่ถ้าแผ่นมันกว้างแล้วมันเข้าล็อกนี้ไม่ต้องเสริมอีก ต้องดูว่ากว้างเท่าไหร่ต้องดูว่าแผ่นความกว้างของมัน
ลำการแม่ก็ลำ
แปดสิบหกครึ่งเป๊ะ
แปดสิบหกครึ่ง
เด็กตัวไหนตัดดีครับลุงหวาง
อะไรที่บอก
สามเก้าหนึ่งจุดสองไงยังไม่ได้เลยเนี่ยนะ
เออลุงหว่างมันมีสามเก้าจุดสอง ยังยังไม่ได้ตัดตัดให้หน่อยครับ
ที่เราตัดเมื่อเช้ามันไม่ถูกอ่ะ
เรียกยังเรียกยัง
ลุง
เลขสาม
สามเก้า
เลขสอง
ตัดเต็มไหมเราตัด
สามเก้าหนึ่งจุดสอง
ลุงครับเลขกองอะไร
มันมันมันลุง
กองสามบ่
มันยึด
เขาติใส่ฝ้าด้วยครับ
เออก็น่ะตัวรับฝ้านั่นแหละระดับฝ้าเลยแหละ
นั่นแหละมันก็ต้อง
ไปตัดขยักขย่อนทำไมก็
แปะหน้านี่ยาวเลยป่ะครับ
จะใส่ฝ้าแล้วก็ใส่ระดับไว้ให้เขาเลยดิ
ครับ
สามเก้า
สามเก้าหนึ่งจุดสอง
เอาให้เหมือนฝั่งนี้เด้อเลขสามบ่ครับผมไม่กี่เส้นเนาะ
สามเก้าหนึ่ง
สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง
เลขอะไรครับ
เลขกรองสามครับ
กองสามครับ
เราก็จะช่วยกันนะครับ
ครับครับพี่ไทยครับ
สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง
มีสี่ท่านนะครับ
แต่ผลิตที่ไม่เป็นเรื่องของลายสบายมาก
โอ้ยอย่าบอกใครมาตรฐานโอ้
วัดมาเลยสามเก้าหนึ่ง
อุ้ยอย่าเพิ่งเดินเข้า
สามร้อยเมตร สามเมตร สามเก้าหนึ่งจุดสองเอาลงไป
ไป
เอาวางสามเก้าหนึ่งไป
อ๋อมันยาวแท้
เรียกว่าเลขหนึ่งนะครับ
เอาไปใส่ตัวไหนอันนี้ตัวนี้นะ
จะได้อันนั้นเนี่ย
พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทย
โอเคครับเอซีก็ประมาณนี้นะครับ
พี่ชัยตลับเมตรมา
ตลับนี้
หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
นั่งร้าน
ก็
งานนี้จะได้ซื้อใหม่ยังนั่งร้านเลยตำลูก
ตามดูบ่ดูก็ลงเบิ่งได้ได้นี่ง้อแล้วครับนี่ตามบ่เลยครับนี่ง้อเลย
แปดสิบแปดหกจุดแปด
แปดสิบหกจุดแปด สองสามครับผมแปดสิบหกจุดแปดครับ
เอาขึ้นเลย ขึ้นเลยแล้วขายนะ
หน้าหลัง
จุดแปด
พี่ใส่ใส่ข้างหน้าป่ะ
จริงๆมันต้องทำใส่ข้างนอกไปแล้วลุง เดี๋ยวถ้าเรา เออใส่ข้างใส่ใส่ข้างในเพราะว่าข้างนอกมันจะเป็นเชื้อราขึ้นสุด ใช่ข้างนอกมันเป็นเชื้อรามันจะขึ้นสุดเลยครับ
เอาบันไดขึ้น
แปด
ตรงหน้าเหล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
นี่ ขอระดับหน้าเลย
กินมันบอก
ไอ้เนี่ยได้แต่ว่ามันจะเต้ยขึ้นมานิดนึง หรือว่าแปะเหล็กเลย
นั่นแหละ
เออได้อยู่นะ
ตามลงเอา นี่นะ
ของผมก็แปะหน้าเหล็กตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้ลุงไล่แตะสองคนแล้วก็ปล่อยมือด้านนี้ได้ เนื้อใส่
อันนี้ตัว ตัวสั้นหรือเปล่า
สั้นวิ่งไหน
บนกรอบประตู
ไม่ต้อง
เอาให้
ใส่ขอบประตูอยู่บ่
เอาใส่มันจะบนเน่นเนาะ
โอ้ยแน่แล้วเนาะข้าผาเว่าเนาะ มันเป็นข้านอยู่แล้วแม่ครับ
กันเหนียวกันเหนียว
สุดแน่น
เป็นไงลุงพัน
จะตัดเหล็กนะครับ เอฟ ซี นะฮะมาก็ ทำตัดเหล็กเลยนะฮะ แต่ต้องเล็งก่อนนะครับอันดับแรก เล็งนะครับ
ต้องเล็งไว้ก่อน
เล็งเล็งนะฮะ ต้องแน่นๆก่อนนะครับ วิธีการของช่างวางนะครับ <laughs> ลุงวางกกอกนะ ต้องเล็งก่อนใช่ไหม
ต้องเล็งก่อน
ลุยนะครับได้แล้ว เริ่มแล้ว อืมเอานะครับเอาเอานะครับ จะได้ไหมอ่า
คือระบอก เหยียบไว้ครับผู้
เหยียบไว้ป่ะ
โอ้ยเห็นยังไงนะเนี่ย
มาดูงานเนาะ
ครับโบราณองค์ปู่ เอาเอาเซอร์ไพรส์ป้าลุงทำเซอร์ไพรส์ป้าครับ โบราณองค์ปู่เมื่อคืนนี้
ไม่ใช่ไผ่
มีอยู่ครับเมื่อคืนนี้
จะมีผู้ใหญ่ใจดี
ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าไม่ได้หลับไม่นอนเลย
ให้ตัวเราเพิ่มอีก
อืม
ก็คงจะประมาณ เท่าไหร่วะ สองพันก้อน
สองพันก้อนนะครับ
ถ้าเดาไม่ผิดนะก็ประมาณ
ครับผม
เยอะกว่านั้นก็ได้ จำนวนผิดหรือเปล่า
ได้ครับ
นะ เราไปกับป้าเลย เอาไว้นอนกัน พักหลายมือละ
ป้าผ่านทางโคนไหมครับเออกูบอลเฮาส์
ย่อ
ฝากซื้อสปอร์ตไลท์
ไปว่ายนอนจะผ่านพังโคตรเลยยังไง
เอ้ยไอพันไอกูบอลเฮาส์นะครับถ้าป้า
น้ำเพิ่มเฮา
เอาแล้ว
อ่า
ยกจ่อย
เออนะครับผม
ผมนึกให้ข้างหน้าไงปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ได้ครับ
อ่า
แบบเนี้ย
ปิดแบบไหน
ที่ได้เป็น
สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตคลิปก็ฝากนะครับ
รองเท้าข้างนอกก็ได้
โอ้ยพูดไม่เป็น
โอเคนะฮะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องภาคหู Channel ครับ ลุงวาง กกอกนะฮะ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้ทัพภูก็มาช่วยงาน
ครับผม
ช่วยลุงหวางด้วย
ครับผมนะฮะ มีพ่อฟื้นด้วยนะครับ มีทุกคนเลยนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับ
วันนี้ก็อ่านะครับ ทัพภูก็มาช่วยงานนะครับ
ครับ
ช่วยงานลุง งานบ้านอดิศร
ครับผม
ของโครงการ
ขอบคุณครับพี่ชัยปนอกนะครับเห็นนะฮะ
น้ำได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
ได้ครับ
ได้ด้วยเอาอยู่นี่
ป้ามา